สวัสดีครับโซเชียล วันนี้เรามีภารกิจอันใหญ่หลวง ตอนนี้น้องกำลังเปิดเพลงแบบฮึกเหิมสุดๆ เราทำมาไปแล้ว <laughs> 2 ชั่วโมงกว่า ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย คือภารกิจการ นี่ฮะ ต่อกันดั้มครับ มันยากมาก ยากมากกว่าที่คิดเยอะเลย อ๋อ ตอนนี้กำลังถึงไหนนะน้องชาย ไอ้นี่ของอีกตัวนึงใช่ไหมฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้เราต้องเก็บไว้กันก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้เราได้ขามาสองข้างนะฮะ กับแขนสองข้าง และส่วน body part ลำตัว เขาเรียกว่าตัวส่วนอกตัว chest ยังขาดส่วนสะโพก ส่วนหัว ส่วนปีก ส่วนดาบ ส่วน แม่งอีกเยอะอะครับ เลยต้องเปิดเพลง สร้างกำลังใจให้กับตัวเรา บ๊ายบาย คงไม่ได้ good night รีวิวอะไรทั้งนั้นนะถ้าคืนนี้ไม่เสร็จอ่ะ ชายเอาให้เสร็จไหม สู้